หมีเข้าไปไม่ได้หมีออกมาพ่อจ๋าเอาขนมให้อยู่
Oh
โอ้ยหมีจะเข้าไปนอนไม่ได้พ่อจ๋าเอาขนมมาหน่อยเร็วๆ
เอาเลย โอ้ขนมไม่ได้ไม่ได้เว้ยพ่อหาแม่เด้อหลานเด้อบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวพ่อเอาขนมไปหาเด้อหลานเด้อ
<laughs> กลับแล้วค่ะ
บ๊ายบายเด้อ
หมีอิ่มแล้ว
โอ้
ไปแล้วค่ะแม่ๆขึ้นมาเองลงเองนักเลงพอ
โอ้
ก่อนไปชมความน่ารักฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ มีเด็กอยากเข้าบ้าน
อาจจะมานอนกับพ่อบ่ ฮะ
มีเด็กอยากเข้ามานอน
เดี๋ยวดูลง
พ่อจ๋า จูนอนด้วยหน่อย
ครับ นั่งนี่นั่งนั่งเลยดิ นี่นอนตรงไหน
จูนอนด้วยหน่อยพ่อจ๋าโอ
นอนตรงไหนนอนตรง้นี้
ยหลานอยากเข้ามาในบ้านแม่
นอนในบ้าน เดี๋ยว
เข้ามาไม่ได้หรอก
ตั้งน้ำหนักก็ดื้อสั่น
น้ำหนักเท่าไหร่นี่ฮะ
มีน้ำหนักเท่าไหร่รับได้บ่นี่
มี
ฮะ เด้อ
อยากเข้าไปนอนในบ้านวะลูก
นี่ห้องพ่อนี่นี่ห้องพ่อคนเดียว้นี่
โอ ย
นี่
มีนอนด้วยได้ไหมพ่อ
เดี๋ยวให้พ่อเสริมใต้ตารางเฮือนก่อน นะ
มีอยากเข้าไปนอนในห้อง
โอ้ยยายเข้ามายายเข้ามายายเข้ามามียายเข้ามายายดอกยายดอกยายดอกยาย้
โอ ย
เด้อยายเข้ามาดอกให้พ่อเสริมใต้ตารางเฮือนก่อนเด้อ เด้อ ให้พ่อเสริมนี่มีเข้ามาได้เลยนี่เอามาห่อนนี่เอานี่นะทำไปด้วยเด้อให้พ่อทำมาด้วยเด้อ เด้อ เด้อ
กินแล้วก็กลับบ้านนะลูก
เสริม กินแล้วก็มือเฮือนเด้อ
กินแล้วก็ลงไปหาแม่วาเดี๋ยวแม่วาก็เรียกอีก
เด้อ เด้อ โอเคป่ะอาศัยนั่งลงมานั่งลงนั่งลงสิมูนั่งลงนั่งลงดิ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
แม่ดู
นั่ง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 ลงก่อนเด้อนั่งลงก่อนเด้อ
พ่อจ๋า
ครับ
วันหลังให้จูนอนด้วยนะ
ครับได้นั่ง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 ลงก่อนแล้วนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลูก
จูอยากมานอนด้วย
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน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 
โอ
นั่งลงก่อนลูก้
ย
นั่งลงก่อนลูกนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งนั่งก่อนลงดีลูกนั่งลงดีนั่งลงดีพี่จูนั่งลงนั่งลงดี
แม่ดู
นั่งลงสวยนั่งลงสวย นั่งลงสวยลูกโอ้ย
ขอเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหมพ่อจ๋า
ได้เป็นแบบนี้
โอ้
ขา
ยหล่าคิดว่าหล่าเป็นคน
โอ้ย
หล่าคิดว่าหล่าตัวเล็กๆ
หลายมันเป็นหลายไม่ละ
หล่าตัวใหญ่แล้ว
ยังไรสน
ห้องพ่อจ๋าไม่มีอะไรหรอก
ของพ่อไม่ยังหรอก
ห้องพ่อจ๋ามีขนมไหมพ่อจ๋า ให้จูดูหน่อยส
นี่มีแต่นมปี๊บอยู่แล้วแต่พอเบิ่งก่อนฉัน
ิ
แต่พอเบิ่งก่อนอย่างนี้
ไหน ห้องพ่อจ๋า
โอ้ยจอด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 
เดี๋ยวพ่อจ๋าหาขนมให้ลูก
เดี๋ยวพ่อหาขนมให้เดี๋ยว โอ้ย
พ่อจ๋าหานมให้
มานี่ต้องการขนมปี๊บ กับปีโป้ ปีโป้โน้เต็มเลยเอาหนูจกคนเนี่ยเอาจก
แกะเร็วๆพ่อจ๋า
ไหนจกบ้าง เออจกไป เอาเลยลูก จัด เอาเลย หอบ
บึกเลยเลย้
โอ ยลูกลาหิว ลูกลาหิวเด้อ คุณ ลูกลาหิวลูกลาหิวเด้อนี่
ขี้ดื้อนะเราเนี่ย
โอ้ย
ขึ้นมากินขนมเหรอลูกขึ้นมากินผลไม้เหรอ หมดแล้ว
โอ้
เดี๋ยววันหลังอาบน้ำสวยๆแล้วค่อยขึ้นมานอนเด้อ
เด้อเอาน้ำสวยๆก็เด้อสันมีเอ้ยอย่าหลอก
อาบน้ำให้สะอาดสวยๆทาแป้งปะแป้งแล้วก็มานอนกับพ่อจ๋าเด้อ
เอ้ยมานอนดิ
ไหนสำรวจห้องพ่อจ๋าสิมีอะไรบ้าง
เขาเบิ่งของพ่อบ่
ไหนดูห้องพ่อสิ
นี่ของพ่ออยู่เนี่ย
ไหนพ่อจ๋าห้องพ่อจ๋าอยู่ไหนเหรอ
เนี่ยที่นี่ของพ่อนี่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 
เดี๋ยวพ่อจ๋า
นี่ของพ่อนี่
พ่อจ๋า
นี่ของพ่อนี่
วันหลังเดี๋ยวจูอาบน้ำนะ โอ
นี่ของพ่อเนี่ย
้ย
เบิ่งก่อนเนี่ยเบิ่งก่อนนั่นเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนของพ่อ
โอ้ยอยากเข้าไปแล้วไหน
อันนั้นผมน่ะกันหนูอาบน้ำแล้วหนูก็ต้องเขานอนมองหันนอนมองหันพ่อ เด้อไปรอก่อน
ไปไปวันหลังอาบน้ำสวยๆเด้อ
เมื่อหลังอาบนี้อาบน้ำสวยๆเด้อยาเราเด้อยาได้ยาได้ได้ นี่นี่โอ้ยอย่าบอกเดียว ย่างขึ้นมาอยากมาอยากจะมากินน้ำพริก น้ำพริกปีปู โอ้ ของเขาดิแม่เขาส่งมาให้ดูดิเนาะ
อร่อยไหมลูก
แซ่บบ่มี
กินแล้วก็อาบน้ำนะ
กินเลยอาบน้ำด้วยกันยายบอก
เดี๋ยววันหลังค่อยเอาที่นอนมานอนนี่กับพ่อจ๋า
เดี๋ยวมาล้างที่นอนว่ารอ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  รอมันมาร้อยคนนึงมา
นั่งลงเฉยๆแล้ว การ์ตูนยังไม่เล่นหรอกตอนนี้อ่ะ
การ์ตูนยังไม่เล่นการ์ตูนยังไม่เล่นลูก
การ์ตูนยังไม่เล่น
การ์ตูนยังไม่เล่นเธอ
ค่ำๆนู่นแหละ
คำเด้อหล่ะเด้อ
ตอนนี้ข่าวภาคค่ำอยู่
เอาว่าคำนี้ล่ะ
ข่าวภาคค่ำอยู่
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวพอก่อนเล่นคนเดีย
โอ้ยหมีนี่
วพอเดี๋ยว เดี๋ยวพอเบิ่งก่อน
ก็คิดว่าตัวเองตัวเล็กเป็นคนแหละใครเลย
พอคิดว่าตัวเองตัวหน่อยนะ
เข้าไปส่องพ่อจ๋า
แต่ มันทีอยู่เล็กทีอยู่มันยัง
เข้าไปส่องพ่อจ๋าวะลูก ไม่ได้หรอก
ซองพอยางมาลึบๆเดียว
ไม่ได้หรอก
ของพ่อไง มานอนเด้อยามคืนมากกับมาเด้อ กันแบบแม่บ้าเรานอนนอนพอเด้อ เด้อ
อาบน้ำก่อนนะก่อนจะขึ้นมานอนข้างบน
เดี๋ยวนี้ต้องอาบน้ำล้างเท้าก่อนเด้อ
อาบน้ำล้างขาล้างแข้งก่อน
เด้อล้างเท้านี่ล้างเท้าหน่อยก่อนเด้อ เด้อล่ะ
หมีอยากเข้ามานอน หมีเข้าไปไม่ได้หมีออกมาพ่อจ๋าเอาขนมให้อยู่
โอ้ย
โอ้ยหมีจะเข้าไปนอนไม่ได้พ่อจ๋าเอาขนมมาหน่อยเร็วๆ
เอาเลย โอ้ยขนมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนมพ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยว
รออยู่ข้างนอกนั่นเลยลูก
ถ่ายข้างนอกถ่ายข้างนอกก็ได้ พ่ออยากพ่อให้มีของมาเลยเดี๋ยวพ่อเสริมเหล็กก่อน เด้อ
หมีอยากเข้าไปด้วย
เด้อพ่อเอาขนมแป๊บเดียวโอ้เอา
หมีต้องไปลดน้ำหนักก่อนลูก
หนูต้องลงงานก่อนเด้อ
หมีต้องลดน้ำหนักก่อน
ไป เด้อ
โอเคไหม หมีต้องลดน้ำหนักก่อนเนี่ยห้องพ่อจ๋าเล็กนิดเดียวหมีจะเข้าไปนอนได้ยังไง
เนาะ
หมีต้อง เลิกกินจุกจิกก่อนลูกอันดับแรก
เด้อเต้ากินทุกกินก็เลิก
แล้วก็
ได้หรอก
กินผลไม้นิดเดียวอย่ากินเยอะ
ไม่ได
ควบคุมน้ำหนัก
้ ถ้าจูไม่กินผลไม้เยอะ ไอ้ผลไม้จะหมดง่ายเลย ฮะใช่ไหมพี่จู ถ้าพี่จูไม่กินนี่ผลไม้หมดไม่หมดง่าย ใช่ไหม โอ้
กินอิ่มแล้วก็ลงไปหาแม่นะ
กินหนูก็ลงด่าแม่รู้แล้ว
หนูกินอิ่มหนูก็ลงไปหาแม่นะลูกเดี๋ยวแม่มาเรียก
ไหนสอนหนูไหนจำพ่อสอนได้ไหม ไหน
เดี๋ยวแม่มาเรียกหา
มาจ้าจ้าก่อนเร็วมาจ้าก่อนเร็วไม่เอานี่มาจ้าก่อน
หนังยังไม่เล่น
เนี่ย
หนังยังไม่เล่นลูก
มาจ้าก่อนมาจ้าก่อนเร็ว โอ้ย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  ดีนะวันนี้พี่หลอดไม่อยู่นิ่งหน่อย
พี่หลอดไม่อยู่อะพี่หลอดอยู่พี่หลอด ไม่ให้ขึ้นมานะนี่ไม่ให้ขึ้นมาในนี้นะนี่
ไม่ได้จูเป็นคนทำเนาะจูเนาะ จูเป็นคนทำหลอดไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
<laughs>
ใช่ไหมเดี๋ยว
อิ่มแล้วก็กลับบ้านนะลูก
อิ่มแล้วกลับบ้านนะลูกนะนี่ นะลูก พ่อเจหนูขึ้นมานอนน้ำดีๆแหละแต่เบิ้ง รอชม EP 2
วันหลังจะมานอนน่ะหัดเตรียมผ้าห่มมาด้วยผ้าห่มแบบพิเศษอยู่ไหน
เออ และพ่อบอก
อาบน้ำมาแล้วยังเนี่ยฮะ
แล้วบอก
นอนกับพ่อจ๋าหนูอาบน้ำมาก่อนนะวันหลังเตรียมผ้าห่มมาเลยเด้อเอาหมอนผ้าห่มมาด้วย
ถ้าวันไหนหนูไม่อาบหนูบอกพ่อด้วยเดี๋ยวพ่อจะไม่อาบเหมือนกัน
<laughs> หลานอยากนอนที่นอนเหรอลูกอยากนอนในห้องอุ่นๆเหรอ
โอ้
โอ้ย
เด้อ
หลานนี่เข้าใจอะไรผิดไปเยอะแล้วนะ
หนูอยากนอนดีๆบ่พ่อจะพาไปนอนอยู่นะ หนูสินอนดีๆอยู่ ฮะ หนูสินอนหลับ
เข้าไปสำรวจที่นอนพ่อจ๋าเหรอ
ยาเถาะยาเถาะหมีเอ้ย
จูว่าจูตัวเล็กอยู่นะพ่อจ๋า
โอ้ย
จูตัวเล็กนิดเดียว
อะไรไหม
หนังยังไม่เล่นหรอกลูกหนังยังไม่เล่น
ยังไม่เล่นยังไม่เล่นลูก
การ์ตูนยังไม่เล่นหรอก
อย่าเปิดปิดปิดเปิดปิดก่อน
กินอิ่มแล้วก็ไปใช่ไหมลูกละกินอิ่มแล้วละก็ลงไปใช่ไหม
เอา ปวดมือ
เดี๋ยวละกินอิ่มละลงไปพ่อจ๋า
จากที่ล้างไปเด้อเอาไปเพื่อน้องน้ำเด้อ
เอาไปให้น้องด้วยบ่ลูก
เอาไปฝากน้องน้ำติดนึงเด้อ
เอาไปให้หนาวด้วยนะ
เด้อหลาเด้อ หลาไปฝากน้องน้ำบอ นะ โอ้
โอ้ย
ย
ขี้ดื้อ
ขนาดบาน้ำยังหอม พอซื่อๆนี่อ่ะ
ดูขาดูพุง
หนึ่งสองสาม
ช่วยเอาหน้าเนี่ย
มันมักจกเองจกไหนมันบ่เอา มักจกเอง
เป็นอบายดึงบึกนะ
ฮะ บ่บื้ออันนี้มันไม่พออยู่นี่
อร่อยไหมลูก
เขาฉลาดเขาคอยเวลาเขาไปก็ นี่ถือมาเบิ่งว่าดูเด้อเดี๋ยวมือเขามือกวาดปั๊บกวาดปั๊บเนาะกวาดปั๊บปั๊บเวลาขึ้นเด้อมันเอาขึ้นเด้อ แน่เนาะ ฉลาดอะไรว่า ใช่ไหมพระอีแกะสู่เป็นถูก
แม่งอยากจะเข้าไปแล้วแม่งมองห้องไปแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
อิ่มแล้วเหรอลูก
อิ่มแล้วบ่
กลับบ้านแล้วยัง
กลับบ้านซะสั่น
กลับบ้านเด้อ
กลับบ้านเรื่องนี้เด้อ
กลับอิ่มแล้วก็กลับบ้าน
นี่ กลับซะสั่นเด้อกลับซะกลับซะ
ไป หาแม่เด้อ
หาแม่เด้อมีเด้อยายยายยายเถอะ หาแม่เด้อหลานเด้อบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวพอเอาขนมไปให้เด้อหลานเด้อ
<laughs> กลับแล้วค่ะ
บ๊ายบายเด้อ
มีอิ่มแล้วไปแล้วค่ะแม่แม่ขึ้นมาเองลงเองนักเลงพอ
โอ้ โอ้
กลับบ้านเด้อพรุ่งนี้มาใหม่นะ
เรา
โจพรุ่งนี้ค่อยมาเด้อ
ครับ มือมาไหมเด้อ นี่บ่
ไปเร็วเดี๋ยวแม่มาเรียก ไม่ต้องแวะนะ
บ่ต้องแวะใส่เด้อ
ไม่ต้องแวะ
ไปเด้อเดี๋ยวพ่อตามไปเด้อล่ะ
ไปแล้วค่ะแม่แม่